ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำไฮไลท์คู่บอลดีๆสุดพิเศษนะครับจาก VIP เทพวิเคราะห์นะครับมาให้ชมกันอีกแล้วครับ โดยคู่บอลนี้นะครับเป็นของวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับลีดเจอกับทอสแมนฮอตสเปอร์นะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 2-1 นะครับลีดนำประตูไปได้นะครับ โดยลูกแรกนะครับเป็นของลีดครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 13 ครับ ลูกที่2นะครับเป็นของทอสแมนฮอตสเปอร์นะครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 25 ครับ และลูกสุดท้ายนะครับเป็นของลีดเข้าประตูไปนาทีที่ 42 ครับ คู่ที่2นะครับดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับเรดบูลไลซิกนะครับ โดยสกอร์อยู่ที่ 1-0 ดอร์ทมุนด์นะครับนำประตูไปได้ โดยดอร์ทมุนด์นะครับยิงเข้าประตูไปนาทีที่ 7 ครับ คู่ที่3นะครับฮอฟเฟนไฮนะครับเจอกับซานเก้ โดยสกอร์อยู่ที่ 0-2 นะครับซาเก้นะครับนำประตูไปได้ครับ ลูกแรกนะครับยิงเข้าประตูไปนาทีที่ 12 ครับ และลูกที่2นะครับยิงเข้าประตูไปนาทีที่ 42 ครับ คู่ที่ 4 นะครับอินเตอร์มิลานนะครับเจอกับซัมโดเรียนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 3-1 ครับ 2 ลูกแรกนะครับเป็นของอินเตอร์มิลานนะครับ โดยเข้าประตูไปนาทีที่ 4 และ 26 ครับ ลูกที่3นะครับเป็นของซัมโดเรียนะครับ โดยเข้าประตูไปนาทีที่ 35 ครับ ลูกสุดท้ายนะครับเป็นของอินเตอร์มิลานนะครับ โดยเข้าประตูไปนาทีที่ 36 ครับ คู่ที่ 4 นะครับ คู่สุดท้ายบาเยิร์นนะครับเจอกับบัคนะครับ โดยสกอร์อยู่ที่ 4-0 นะครับบาเยิร์นทำประตูไปได้นะครับ ลูกแรกนะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 2 ครับ ลูกที่2นะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 23 ครับ ลูกที่3นะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 34 ครับ และลูกสุดท้ายนะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 44 ครับ เช่นเคยนะครับเราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ เพียงท่านสมัครตอนนี้นะครับจาก 899 บาท เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลแบบ VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยครับ สมัครมาได้ที่ แอดไลน์ @lnw888 แล้วเราก็ยังมีแฟนเพจ Facebook นะครับ Channel นี้และเว็บไซต์นะครับให้เข้าไปชม ให้เข้ามารับชมคู่บอลดีๆกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคู่บอลดีๆเด็ดๆแบบนี้อีกนะครับ